ทิ้งลงพื้นก็เลย
อ๋อทิ้งลงพื้น
เป็นคนทิ้งขยะลงพื้น
หยิบขึ้นมา
อะไรค่ะ
มันเป็นขอบขอบค่ะมันขอบขอบไม่มันตกใจตอนนั้นมันตกใจอยู่ตู้เย็นที่
ตอนนั้น
แบบมันมือสั่นอะ
เพราะก่อนหนูมีผมหนูคนตอแหลมากเพราะว่าแบบ
แล้วตอนนี้ผัวก็ตอแหลค่ะ
ทุกคนใจเย็นนะ
ผมไม่ยอมผมลุกขึ้นวิ่งตามแม่แล้วไปดิ้นต่อหน้าเท้าแม่
คือดิ้นกับพื้นเหรอ
ใช่ดิ้นกับพื้นเลยดิ้นกับพื้นจริง
ไม่ได้นอน
ทำไมทีมถึงไม่ได้นอนอ่ะ
มี energy เยอะเกินไปใช่ไหม
อันนี้เป็นทฤษฎีของน้องบี
ใช่
แต่จริงนะ
ใช่ไหม
จริงวันไหนนอนน้อยมากๆอ่ะมันจะดี
ตกบ่ายปั๊บ
ก็จะ ใช่เหมือนร่างกายมันงัดเอาพลังงานเฮือกสุดท้ายมาใช้
ไปใช้หมดแล้วแต่ถ้าใครนิ่งๆคือจะนอนมาเยอะใครนิ่งๆคือจะนอนมาเยอะ
ใช่
ซึ่งวันนี้บีนอนมา
มาเยอะ
แต่ว่าวันนี้ไม่ได้แบบต้องใช้ energy ฟาดฟันอะไรกันมา เพราะว่าวันนี้เรามาชวนแบบเมามอยกัน
เลิศนะ
แต่งตัวสีขนาดนี้เราอย่าพูดนะว่าลูกค้าเข้าอ่ะเดี๋ยวเขารู้ไม่มี
ไม่รู้เลยไม่รู้เลย
คนที่ไม่รู้นี่คือกูเนี่ย
พิมไม่ได้อยู่ในไลน์กรุ๊ปมันจะมีไลน์กรุ๊ปหนึ่งที่เป็นแบบว่า no him ซึ่งช่วงนี้มันก็คือช่วงปลายปีแล้วแล้วเราไม่ค่อยได้เอามารวมนั่งคุยเมามอยกันเท่าไหร่
นานแล้วนะ
นานเดี๋ยวคนจะคิดถึงก็เลยเอามานั่งเมามอยกันบ้างเนาะซึ่งปลายปีแบบนี้ปกติมันก็จะต้องมีเทศกาลต่างๆใช่ไหมมีเทศกาลเยอะแยะเวลาที่มีเทศกาลอย่างนี้คือชอบมากนอกจากจะมีปาร์ตี้แล้วก็ยังจะมีแบบของขวัญด้วย ทุกปีเราจะมีการจับฉลากใช่ปะ ของตู้ซ่อนหมีก็จะแล้วแต่ธีมกันไปใดๆแล้วก็แบบเราก็จะมีเกมให้เล่นกันด้วย ถ้าเกิดใครอยากเห็นอีกว่าปีนี้จะมีจับฉลากไหมก็คอมเมนต์มา ซึ่งพอถึงช่วงปลายปีแบบนี้นึกถึงเทศกาลนึกถึงการให้ของขวัญกันเราก็เลยจะชวนตู้ซ่อนหมีมาเมามอยกันว่าในชีวิตหนึ่งมีของขวัญอะไรที่เราเคยได้แล้วรู้สึกว่าประทับใจ รู้สึกมันแบบดีต่อใจมีคุณค่าทางใจหรือว่าแบบดีใจมากอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เกิดมาเลยนะใครจะให้หรือว่าจับฉลากชิงโชคได้อะไรอย่างงี้ก็ได้หมดอยากรู้ด้วยว่ามีของอะไรไหมที่ได้แล้วเฟล
มุงแง่ได้แล้วมุงแง่
ได้แล้วแบบมูแง่ไม่อิน
อย่างอะไรอย่างไม่เก็ต
งั้นเดี๋ยวเรามาเข้า topic นี้ของเราก่อนเลยว่าของขวัญอะไรที่เคยได้แล้วทับใจสุดๆหรือว่าได้แล้ว fail สุดๆนะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาเเริ่มกันก่อนเลย
ค่ะ
ใครจะเริ่มก่อนดี ประสบการณ์ของใครที่รู้สึกว่าอยากจะแชร์
ใครดี
อยากรู้น้องบีจ้า
อีนี่
ไม่แล้วเมื่อกี้บีบอกว่าบีแบบไม่ค่อยได้ของขวัญด้วย
เราเลยอยากรู้เนาะ
อ่ะอันนี้เป็นของเรื่องแม่แล้วกันเรื่องบีก่อนนะถือให้เมื่ออาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาหนูก็มีปัญหาชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแหละเข้ามาอะไรอย่างงี้ใช่ปะเครียดๆไม่ได้มีใครรู้เลยนอกจากเรากับแม่สองคนอะไรอย่างเงี้ยแม่เขาแบบเริ่มสังเกตพฤติกรรมเราแล้วว่าอีบีเป็นอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาเป็นห่วงหนูเขาก็เลยมาจากขอนแก่นเลยแบบมาหาหนูที่คอนโดใช่แล้วเขามาถามว่าเป็นอะไรหนูก็เลยเล่าให้เขาฟัง จนแบบว่าพอเขาจะกลับอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าแม่แบบตั้งแต่เรียนมาหนูไม่เคยได้อะไรเลย คือแบบหนูจะเป็นคนที่ไม่ขอเลยพ่อแม่เลยนะแบบก็คือเรียนให้เขาแต่ก็แบบเขาก็เคยบอกว่าสอบได้เกรดเท่านี้เขาก็จะซื้อของให้แต่ก็ไม่ได้ก็ไม่เอาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยจนเขาแบบอุ้ยจะร้องอ่ะอุ้ยจะร้องอ่ะ ไม่รู้ว่าพี่สังเกตหนูไหมว่าแบบ
สังเกต
ปัญหาแม่หนูก็แบบเอาผ้าฝ้ายมาผูกอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าแบบก็แบบแม่ไม่มีอะไรให้ มันเป็นเรื่องที่แบบหนูไม่ได้เล่าอะไรให้ใครฟังนอกจากแม่อะไรเงี้ยเขาก็แบบว่าเอาผ้าฝ้ายมาผูกให้เรา มาผูกสองว่าแม่ไม่มีอะไรจะให้นะนอกจากอันนี้แบบว่าเอาไปไว้ให้พระคุ้มครองหนูอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไม่กล้าแบบไม่กล้าอะไรนะไม่กล้าตัดแต่เขาผูกให้หนูอะทุกปีแหละแบบเวลาเจอกันเขาผูกให้หนูเขาจะตัดเก็บมาไว้อะไรเงี้ยเพราะว่าหนูไม่ได้ใส่ตลอดมันก็เป็นของขวัญที่แบบมีคุณค่าทางใจอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้หนูรู้สึกว่าตั้งแต่เด็กจนโตมาหนูไม่เคยอยากได้อะไรจากใครเลยนอกจากจะเก็บเงินซื้อเองอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยแบบน่าจะเป็นแบบของขวัญที่มีค่ามากที่สุดในชีวิต
อันนี้มันไม่ใช่เป็นราคาค่างวดแต่ว่ามันเป็นแบบ
คุณค่าทางใจ
คุณค่าทางใจ
เรามาจากคนที่แบบเรารักที่สุด
มันก็มีปัญหาในชีวิตเข้ามานี่แหละถ้าแบบ หนูก็พยายามไม่เศร้าเวลามาทำงานมาอะไรอย่างงี้ไงใช่
ก็แบบให้กำลังใจให้ทุกคนคนดูดูอยู่ก็คือคอมเมนต์ให้กำลังใจน้องบีได้
แต่ตอนนี้ก็ผ่านไปได้แล้วไม่มีปัญหาอะไร
ตอนนี้โอเคแล้ว
โอเคแล้ว
อ่ะอันนี้คือของที่บีประทับใจ แล้วของขวัญอะไรที่ได้รู้สึกแบบเอียงวะบ้าง
มันมีหลายอย่างมากคือหนูว่าตอนเด็กๆอ่ะทุกๆปีใหม่จะกลับบ้านแล้วมันจะมีการเขาจะตั้งพวกชุมชนจะตั้งว่าวันงบปีนี้200 300นะอะไรอย่างเงี้ย
จับฉลากใช่ไหม
จับฉลากด้วยความที่เราก็ไม่รู้ว่าพี่ทีเนี้ยเราก็เห็นพัดลมมันใหญ่มากเราอยากได้อะไรเงี้ยแล้วเราก็จับได้แล้วคิดว่าข้างในมันคือพัดลม
คืออยากได้แล้วเราก็จับได้ด้วยเหรอ
คือเรามองว่ามันใหญ่มันดูมีราคารู้สึกมันก็น่าได้มันจะมีพัดลมพวกอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยเราจับได้พัดลมเราคิดว่ามันเป็นรางวัลใหญ่แล้วก็เลยเอามาอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะพอแกะออกมาพี่มันเป็นอันนั้นน่ะ
เขาห่อไว้อยู่
เขาห่อไว้อยู่เป็นทรงพัดลม
ห่อไว้หมดเลย
เราคิดว่ามันคือพัดลมแล้วดีใจอะไรอย่างเงี้ยได้พัดลมอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเปิดซองออกมาพี่มันเป็นอีบุ้งกี่เขาเรียกว่า
ว่าไอ้
ที่ตัก
ผมยาวๆอ่ะว้ายอีฝาชีแล้วก็มองว่า ทำไมมันเบาจังวะอะไรอย่างเงี้ยเปิดมามันก็แบบเป็นฝาชีที่มันเป็นรูๆ
เป็นฝาชีอันใหญ่
ใช่
เป็นที่ปักผมมาเป็นด้าม
เป็นทรงอ่ะก็เอ๊ะ เราอยู่ประมาณป.2 ป.3เองตอนนั้นน่ะ
โอ้โหผิดหวัง
คนก็งงว่าแบบ
เจ็บอ่ะ มันปม
โอเคจบไปแล้วสำหรับเรื่องของบีอ่ะทีนี้มีใครอยากจะแชร์ประสบการณ์ไหนต่อบ้าง
หนูเอง
อุ้ยรีบ
น้องจับฉลากแล้ว เราหนูจับฉลากเหมือนกัน ว่าเราจะขิงเราจะไม่มาเฟลแบบนี้
ยังไง
อ่ะเอาเรื่องแบบเรื่องที่แบบดีใจก่อนเหรอการเป็นเรื่องที่แบบก็เชิดอยู่ก็เลิศอยู่ ก็คืออะอย่างของบีจับฉลากใช่ไหมแต่ว่าของทรายเป็นไอ้นี่เหมือนตักไข่งานกาชาติ เราก็ไปตักตอนนั้นก็เด็กแบบประถมอ่ะเราก็ไปตักก็คือ20 บาทไปตักออกมาสิ่งที่เราแกะออกมาแล้วสิ่งที่เราได้ก็คือตู้เย็นจ้ะ ความพีคคือดิฉันได้ตู้เย็นใช่ไหมแต่ว่าตอนนั้นอ่ะฉันก็เด็กเนาะฉันก็เขินเพราะว่าฉันรู้ว่าฉันได้ฉันต้องขึ้นไปดาวบนเวที เราแบบก็ไม่กล้าไงเฮ้ยทิ้ง จริง นี่หน้าเพื่อนแบบนี้เลยตอนนั้นมันเด็กอ่ะมันก็ไม่กล้าขึ้นไปตักมาลูกเดียวแล้วแบบได้เลยแล้วตู้เย็นทำไงดีวะทิ้ง ปุ๊บเราก็เลยเดินออกไปกับเพื่อนแบบแต่นิดเดียวนะเราก็เหมือนแบบมึงเมื่อกี้กูได้ตู้เย็นแล้วเพื่อนอยู่นี้เลยแบบแล้วมึงเป็นอะไรมึงทิ้งทำไม
ไม่แล้วทำไมกลับบ้านแม่ตี
ไม่สรุปเราก็เอากลับมาเอาก็คือเหมือนแบบเราเดินกลับมาเราก็เหมือนแบบเราเดินยังไม่ไกลไงเราคนมันยังไม่ได้เยอะ
แล้วทิ้งลงพื้นเหรอ
ทิ้งลงพื้นก็เลยหยิบขึ้นมา
ขยะลงพื้น
อะไรค่ะ
ไม่ได้ขับคอไม่ได้ขับคอ
ไม่ตกใจตอนนั้นมันตกใจอยู่ตู้เย็นที่
แบบมันมือสั่นอ่ะมันทิ้งเลยแต่ว่าก็เดินกลับมาแล้วสรุปท้ายก็กูต้องขึ้นเวทีอยู่ดีไปรับตู้เย็นกลับมา
แล้วหลังจากนั้น
แต่ว่าตอนนี้เราก็เชิดนะเพราะเราก็รู้สึกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตกูจับในตู้เย็น คือ20 บาทในตู้เย็นน่ะ มันไม่ใช่ว่าแบบใครจะไปล้วงอะไรเราได้แบบนี้
ไม่แต่ทุกวันนี้คือแต้มบุญหมดแล้ว
หมดแล้วได้มาม่าได้คอนเน่ได้
แล้วอะไรที่ได้แล้วรู้สึกเฟล
แต่อันนี้ไม่นานอันนี้โตแล้วอันนี้เป็นแบบเหมือนจับฉลากกันที่ออฟฟิศเก่าแต่ว่าจำวิธีการเล่นไม่ได้แล้วจะเป็น feel เหมือนแบบจับแบบใครได้อักษรอะไรก็ต้องซื้อของสิ่งนั้นๆน่ะเหมือนออ่างก็ต้องไปซื้ออะไรที่เป็นออ่างอะไรอย่างเงี้ยเราก็ค่อยมาจับฉลากอีกทีว่าใครจะได้ของใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยความดิฉันแบบดวงมันคงหมดไปกับตู้เย็นแล้วล่ะ สิ่งที่ได้มาก็คืออีนั่นมันคงจับได้แบบผอพึ่งอ่ะ
ผอพึ่งซื้ออะไรได้บ้าง
ซื้ออะไร
จะซื้ออะไร
อ๋อถ้านึกออกอย่างแรกเลยนะผ้าอนามัย
มันก็ยังใส่ได้นะมันยังใส่ได้นะ
ผ้าห่มผ้าห่มได้ใช้
เราดิฉันได้ผอพึ่งอ่ะทุกคนก็ต่างๆนานาเนาะมันก็เป็นอะไรได้ไปหมดแต่สิ่งที่ฉันได้เผือก
แป๊บนึงนะคือก่อนที่จะเฉลยอ่ะพยายามคิดในหัวอะไรที่มันจะ ไม่ออกจริงเผือก
แล้วเผือกที่มาเป็นเผือกมันมีดินมาด้วย ไม่ได้มาเป็นโลก
ที่ไหน
มาเป็นโล มึงกลัวไปทำอะไร
เมื่อกี้จบกับเรื่องทรายซึ่งพีคมาก
จริง
พี่ต่อเลยแล้วกัน เพราะว่ามันยังอยู่กับการจับฉลากอยู่ ซึ่งต้องบอกว่าของที่ได้อะเราที่รู้สึกว่าประทับใจมากที่สุดอะมันไม่ใช่ของที่ตัวเองได้ แต่เป็นของที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้
ขโมย
เอาแล้ว
เป็นของที่คนอื่นได้มาตอนจับฉลากไม่ซึ่งของที่ได้อันเนี้ยตอนนั้นทุกคนอยู่เป็นสักขีพยานด้วย คือของที่จับฉลากวันปีใหม่ของออฟฟิศ ปกติปีใหม่ออฟฟิศอะพี่ไม่มีสิทธิ์ได้อยู่แล้วแต่อันเนี้ยที่ดีใจมากเพราะว่าเติร์กได้
อีเติร์กได้ทุกปีจนงงอีเติร์กได้อะไรอ่ะ
พี่เมย์ก็ได้นี่พี่ก็ได้
เนี่ยชี้หน้าเติร์กค่ะเพราะพี่ได้ของดีหมดเลย
จริง
ไม่แต่
เติร์กได้บ่อยมาก
อีเติร์กเป็นคนที่ได้ของขวัญแบบของจับฉลากเยอะมากแล้วก็ตอนจับฉลากในทีมเรานางก็ได้ของที่ดีที่สุดจำได้
จริง
พี่เติร์ก อย่ากันยุ่งอย่ากันยุ่ง
ให้แก้วมันจบที่รุ่นเรา
ขอแลกกับอีฟครับ
ให้แก้วมันจบที่รุ่นเรา
ของมันเป็นมีของมูลค่าแล้วของดีมากแล้วคือตอนนั้นแบบอยากได้มากอันนึงก็คือที่เป่าผมเป็นไดร์เป่าผมของไดซัน
ที่คนบอกว่าแบบถ้าไม่ใช้เอาไม้พี่เถอะมาขายต่อพี่เถอะพี่
ใช่
จำได้เลย
เป็นไดร์เป่าผมตัวท็อปเลยเนาะ
ใช่หรอ
ไดซัน Supersonic ใช่
บริษัทเอามาให้จับฉลากค่ะ
ใช่ซึ่งอันนี้ของดีจริงแล้วก็ทุกคนคือตอนนั้นจำได้ว่าทุกคนอยากได้มาก เอาจริงๆนะนี่รู้สึกประทับใจบริษัทมากที่เอาไดสันมาจับ คือพี่ว่าไดสันน่ะมันเป็นไอเดียที่ดีมากกับการแบบเป็นของจับฉลากของขวัญเป็นของขวัญของจับฉลากหรืออะไรคือเรารู้สึกว่าแบบเขาให้คุณค่ากับเราอะเวลาที่เราได้รับไดสันมา
แล้วมันยูนิเซ็กนะแบบใครใช้
จริง
ผมยังอยากใช้เลยครับ
ใช่ไหม
มันเป็นของที่เราต้องใช้อยู่แล้วทุกวัน
จริงจริง
และดีไซน์คือสวยด้วย
ดีไซน์สวย
แต่งบ้าน
หรูดูแพงแล้วก็คือแบบของดีใช้ได้จริงซึ่งแบบพอเราได้แล้วเราชอบไงแล้วพี่ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นไอเดียที่ดีปีนี้ก็เลยไปซื้อไดร์เป่าผมไดสัน Supersonic เพื่อจะเป็นของขวัญให้คนอื่นเหมือนกัน ปีเนี้ยที่ไปซื้อเขาออกสี limited เดี๋ยวเอามาให้ดูมอสเอามาให้ดูหน่อย
แค่กล่องก็หรูแล้วเอาจริง
กล่องปังมากอันนี้คือไดสัน Supersonic สีใหม่นะจะเป็นสี Vinca Blue and Rosé
คุณจำคำนี้
Vinca Blue and Rosé เดี๋ยวเปิดให้ดูนี่
packaging สวย
สีสวย
ปัง
สีเหมือนเซเลอร์มูนอะ
สีมีความ LGBT เวอร์
มันเป็นม่วงแบบออกเหลือบๆน้ำเงินนะมันไม่ได้ม่วง
สวยแบบแพง
สวยจริง
อันนี้คือสี Vinca Blue แล้วตรงนี้ก็คือจะเป็นแบบ Rosé มันเลยเป็น Vinca Blue and Rosé แล้วก็ไอ้ตัวกล่องเนี่ยที่เห็นน่ะสามารถสลักชื่อได้นะจ๊ะ
ใช่หรอ
ใช่กล่องคือสามารถสลักชื่อได้จะแบบเป็นชื่อเราหรือว่าเป็นชื่อคนที่เราให้ก็ได้มันจะแบบมีคนเดียวเท่านั้นน่ะข้างในอะมันก็คือจะมีหลายหัวหัวเนี่ยพี่ใช้บ่อยสุด
ตายละ
เฮ้ย เอาจริงผมพูดตรงๆนะผมไม่เคยใช้ ผมก็เลยใช้เฮ้ยทำไมมันแบบ
มันเป็นแม่เหล็ก
ดึงเบาๆเป็นแม่เหล็กดีอ่ะ
ใช่เป็นแม่เหล็กอันนี้
จริงจังไม่เคยใช้เลย
รสมาแล้วก็มีให้กัน5หัวอันนี้คือข้อดีก็คือว่าทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าแบบมันเป่าแห้งเร็วมาก
มันจะแห้งเร็วมากจริงพี่เมย์
แห้งเร็วแบบแห้งเร็วมากแล้วก็ที่สำคัญคือผมไม่เสียเพราะว่าไม่ใช้ความร้อนสูง ซึ่งอันเนี้ยดีมากๆดีมากๆคือใครที่แบบกำลังมองหาแบบของขวัญอันนี้แนะนำเลยนะช่วงนี้เป็นแบบ Dyson Gifting 2022 กับสีใหม่นะจ๊ะ Vinca Blue and Rosé ที่ขายเฉพาะปีนี้เด้อ ทรายกับนุกอย่างเงี้ยที่แบบผมยาวๆเอาวันนี้ก็คือลอนผมแล้ว
ลอนผมมาก
เวลาไปงานชอบลอนผมสำหรับคนที่แบบผมยาวชอบเปลี่ยนลุคบ่อยๆจะมีอีกอันหนึ่งที่ตอบโจทย์มากๆก็คือ Dyson Airwrap Multi Style ซึ่งปีนี้ตอนนี้ก็คือมีสีใหม่ก็คือเป็นสีนี้เหมือนกัน Vinca Blue and Rosé ก็คือมันสร้างลอนง่ายด้วยใช่ปะ
ง่ายมากคือปกตินุกลอนผมไม่เก่งใช่ไหมถือไว้อย่างเงี้ยแล้วมันพึบผมเข้าไปเอง
แล้วก็มีหัวเป่าลดการชี้ฟูเหมือนกัน
ใช่
แล้วก็อันนี้เลิศตรงที่ว่าคือมาพร้อมกล่องแล้วก็ยังมีกระเป๋าพกพาด้วยเป็นกระเป๋าพกพาสีโรเซ่ ซึ่งแบบเป็นสีเข้ากับแบบตัวผลิตภัณฑ์เลยโอ้ยมันจะเป็นแบบเป็นผ้าพับๆกระเป๋าผ้าพกพาแล้วก็มีแบบคลิปเป็นแบบริบบิ้นสีโรเซ่ สวยมากอ่ะแล้วก็ Dyson ยังมีอันที่ปังมาก อันนี้อยากได้มากอันนี้ส่วนตัวอยากได้มากเพราะว่าที่บ้านยังไม่มีพิมถ้าเกิดว่าซื้อให้แอมพี่ว่าแอมน่าจะชอบ
พี่ผมมากเลยครับ
ซื้อให้แม่แม่น่าจะชอบ อันนี้คือเครื่องดูดฝุ่นไร้สายของ Dyson
เฮ้ย
เป็นความปังที่ทุกคนแบบคิดว่าไม่ต้องพูดเยอะทุกคนรู้แล้วว่าเครื่องดูดฝุ่น Dyson เขาสุดมากจริงกับเครื่องดูดฝุ่น Dyson V12 Detect Slim Extra ปีนี้ปังมากและพิเศษมากเพราะว่าเป็นปีแรกที่เครื่องดูดฝุ่น Dyson เขาออกสีพิเศษเป็นสี Prussian Blue and Bright Copper
แค่ชื่อก็หรูแล้ว
ดูหรูดูแพงมากจริงๆเป็นปีแรกเลยที่เขาออกสีพิเศษเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องการที่แบบมันจะมีเทคโนโลยีที่เส้นผมกับขนสัตว์มันจะไม่เป็นแกนบ้านมี
ผมยาวด้วยขนหมาด้วยหลายอย่าง
อันนี้เหมาะมากแล้วก็มีหลายหัวสามารถใช้กับได้หลายพื้นผิวมีหัวที่แบบใช้กับพื้นแข็งใช้กับพื้นพรมแล้วก็คนที่เป็นภูมิแพ้เหมาะมากเพราะว่าเขาสามารถดูดไรฝุ่นได้มีหัวที่แบบดูดไรฝุ่น
ดูดเตียง
ที่นอนใช่
นุกอยากได้เครื่องดูดฝุ่นรุ่นนี้มากเพราะเราชอบดูรีวิวเราเลี้ยงหมาแล้วแบบขนหมามันร่วงเยอะแล้วนุกก็นั่งดูรีวิวรุ่นเนี้ยเยอะบ่อยมากแต่ว่าอยากได้คนซื้อให้เหมือนกัน
ใครได้ Dyson ไม่ว่าจะเป็นแบบ
ผลิตภัณฑ์
ไหนอ่ะก็คือ happy นะสำหรับ Dyson Gifting 2022 สีใหม่ออกมาก็คือรีบไปตำนะจ๊ะเพราะว่ามีเฉพาะปีนี้เท่านั้น
ขอต่อเลยละกันเพราะยังอยู่กับเรื่องจับฉลากบริษัทของบริษัท คือมันเป็นอย่างนี้ทุกปี พี่ไม่ว่าจะจับฉลากกี่ปีอยู่มา 5 ปีแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ทุกปี
ก็คือ
สิ่งที่นุกมักจะได้คือเช่น ไอเติร์กได้ Dyson พี่เมย์ได้อะไรนะครีมบำรุงผิวแบบยี่ห้อดังมาก
ได้
ไอบีได้บัตรท่องเที่ยวได้โรงแรมใครได้แบบไปเที่ยวจังหวัดนู้นจังหวัดนี้สิ่งที่นุกได้เสมอคือบัตรกำนัลร้านกาแฟ100 บาทค่ะ ทุกปี
ใจตัวเองว่าไม่เป็นไรไม่เป็นอะไร
เหมือนเป็นรางวัลปลอบใจใช่ไหมอันนั้น
ใช่แล้วเป็นรางวัลปลอบใจด้วยพี่คือรางวัลใหญ่ไปหมด
นะเหมือนเขาจะจับรางวัลใหญ่ออกไปก่อนคนที่ไม่ได้เขาก็จะมี list รายชื่อมาให้มารับเป็นรางวัลปลอบใจ
ใช่
เป็นแบบ gift voucher
เป็น gift แบบ
แล้วดูจำนวนเงินด้วยว่ากี่บาทแล้วคนที่ได้น้อยสุดอยู่ชื่อข้างหลัง
ใช่ ใช่ คือขอแบบตัวหนังก็ได้ตัวหนังยังแบบ250อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยอ่ะแล้วของอะไรที่เราได้เรารู้สึกว่าแบบประทับใจบ้าง
ที่ประทับใจเลยอ่ะเกิดไม่นานมานี้ ก็คือเป็นของขวัญวันครบรอบ ก็เป็น
ของอะไรหรอ
Anniversary หรอ
ก็นั่นแหละแต่มัน
ประโยคอวดนะประโยคอวด
ตอนนั้นนะที่ได้ก็คือเป็นของขวัญวันครบรอบที่ตัดสินใจร่วมกันเราอยากได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราไม่คิดว่าเขาจะก็ไปซื้อสิก็คือซื้อหมา2 ตัว
โซ่ทองโซ่ทองของใจ
ก็เลยแบบได้น้องได้ลูกมา2 คนใช่อะไรเงี้ยก็เลยแบบ
พี่นุกเล่าแบบนี้ขอโทษนะอีแบมเหมือนแม่ไม่มีพ่อ
อีแบมหาพ่ออยู่นะคะอีแบมหาพ่ออยู่แต่อีแบมมีปัญหาจริง
จริงนางเหมือนหมาค่ะ
เมื่อกี้จบเรื่องของนุกแล้วไหนใครอยากต่อ
หนูในเมื่ออีที่อวดผัวได้ มันก็ถึงคิวหนูแล้วแหละหนูจะให้ฟังเพราะก่อนหนูมีผัวหนูคนตอแหลมากเพราะว่าแบบ
ตอนมีผัวก็ตอแหลค่ะ
ทุกคนใจเย็นนะ มันเคยทุกคนเคยแบบอยู่วันวาเลนไทน์แบบไม่มีผัวปะเราซื้อดอกไม้อะ
ให้ตัวเองเหรอ
ก็ซื้อดอกไม้แล้วแบบใครถามอ๋อไม่รู้บ้าคนให้แหละจะแอบเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยแบบคนให้แหละแกก็จะแอบแบบอะไรอย่างเงี้ยจริงมันต้องแอบแบบไม่ต้องเล่นใหญ่นะคนให้อะไรอย่างเงี้ย
ชีวิตน่าสงสาร
แล้วก็พอแบบว่าพอเริ่มมีแฟนหนูก็ไม่คิดว่าจะได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอวันที่ครบรอบคุณวาเลนไทน์ ก็แบบว่าไปกินข้าวมีแฟนแล้วอะไรเงี้ยมึงแล้วกูแบบว่าแฟนผัวเอาดอกไม้แต่ช่อเดียวด้วยนะดอกไม้ดอกกุหลาบมาให้มึงก็ตกใจมากโลกอ่ะไม่ได้อยู่ในร้านอาหารหรืออะไรเงี้ยอยู่ในแบบสีชมพูแบบ มันเป็นเรื่องที่ดีที่แบบว่าชีวิตไม่เคยได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอได้ที่แบบอุ้ยมึงเนี่ยคือผู้ชายที่ให้ซาน
ดอกกุหลาบสีอะไรจำได้ไหมตอนนั้น
สีแดงดอกไม้ปลอมแต่ว่ารู้สึกว่า ดอกไม้ปลอมเพราะว่ามันสื่อถึงความปลอมของกู
ไม่ใช่ว่าเขาอยากให้เก็บไว้ได้นานๆแต่ว่าเขาตั้งใจอยากจะบอกเรา
ใช่ เลิกปลอมนะเหมือนดอกไม้อันนี้เลย ไม่เคยมีแล้วพอมีรู้สึกเป็นยังไงเนี่ยมันทัดใจ
ความกระเทยเนาะมันไม่มีอะไรเขาซื้ออะไรให้ไง
ใช่
อยากมีอวดอะค่ะ
คืออย่างเรื่องของฮิมเนี่ยที่แบบฮิมเคยขอพ่อแม่ก็คืออย่างคนอื่นเพื่อนๆอ่ะแค่ตอนที่เรียนอ่ะเพราะเพื่อนๆก็แบบเขาจะได้แบบมีเกมบอยมี PlayStation มีโน้ตบุ๊กโอ้โหแต่ของฮิมอะชีวิตฮิมไม่เคยมีเกมพวกนี้เลย มันมีอยู่ปีนึงช่วงนั้น Game Boy Color มาแล้วหลังจากเกมบอยไอ้เครื่องขาวดำอ่ะแล้วก็บอกแม่ว่าเฮ้ยแม่ผมอยากได้นะอยากเล่นไอ้ภาค Yellow มากๆเลยอยากเล่นภาคแบบปิกาจูอย่างเงี้ยมันเล่นกันแล้วเวลาขึ้นรถโรงเรียนแบบเพื่อนก็ลิงก์กันแล้วเราอยากเล่นมากเราไม่มีก็เลยบอกว่าเฮ้ยแม่ผมอยากได้แม่ก็เลยบอกว่างั้นถ้าสมมติเทอมเนี้ยฮิมสอบได้ 3.5 ขึ้นแม่จะซื้อให้
สำเนาถูกต้อง
เคยเหมือนกัน
ช่วงนั้นเราก็เริ่มเป็นเด็กกิจกรรมแล้วเราก็เรียนห่วยมากๆได้ประมาณ2 2 กว่า 2.5 2 นิดๆเราก็เลยพยายามเพื่อ Game Boy Color ของเรา จบเทอมนั้นอ่ะผมได้ 3.8 เอ้ยรู้เปล่าแล้วหลังจากนั้นก็แบบว่าเราก็บอกตรงตอนที่รับไอ้ใบเกรดอ่ะดีใจมากเลยนะแบบเราก็ตื่นเต้นได้เท่าไหร่เฮ้ยได้ 3.8 วันนั้นรีบกลับบ้านแม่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 วันนี้ไปกัน เราก็ยื่นให้แม่แม่โหได้มากกว่า 3.5 แล้วเราก็เลยไปที่เซ็นทรัลพระราม 3แล้วก็ไปถึงปุ๊บแม่พาแม่ไปชั้นที่เป็นร้านขายของเล่น ชั้นโหชั้นนั้นเด็กจะเยอะมากแล้วก็ชี้แม่ก็ทีแรกแม่คิดว่า Game Boy Color ไม่กี่บาท แล้วก็ไปชี้แม่เครื่องนี้แม่ก็ถามราคาผมจำราคาไม่ได้นะเพราะเราเป็นเด็กไงเขาก็บอกราคามาแม่ทำได้ โอ้ แม่หูเราทำไมอ่ะแม่เอ้ยเดี๋ยวค่อยซื้อให้กันผมร้องไห้เลยหลังจากนั้นแบบมันเหมือนเราก็ร้องไห้ไม่จะเอาเราก็ร้องคือเราก็รู้เรื่องแล้วเราจำความได้แต่เราร้องไห้แบบเราไม่อายใครเราจะเอาให้ได้เพราะเราอยากได้ Game Boy Color แล้วเราพยายามมาแทบตายหลายหลายเทอมมากๆแล้วก็ดิ้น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 หน้าร้านแล้วดิ้นแล้วแม่ก็เดินหนีอ่ะผมไม่ยอมผมลุกขึ้นวิ่งตามแม่แล้วไปดิ้นต่อหน้าเท้าแม่
ดิ้นกับพื้นเหรอ
ใช่ดิ้นกับพื้นเลยดิ้นกับพื้นจริงพี่คือแบบนอนไหว้ที่พื้น คือจะเอาให้ได้อะจำได้ว่าความรู้สึกคือจะเอาให้ได้เพราะว่าเราพยายามมากๆเราไม่เคยมีเกมในชีวิตเลยไง แม่ก็เดินเข้าเดินออกเดินเข้าเดินออกแบบจนแบบเจ้าของร้านเดินมาแบบคุณแม่ครับผมลดให้สุดๆเลยแบบไม่เคยให้ขนาดนี้ให้น้องเถอะครับ จนแม่ต้องซื้อเพราะผมไม่ยอม หลังจากเทอมนั้นเกรดผมร่วง
จาก2กว่าเหลือ1กว่าแล้วคราวนี้
Game Boy Color ทุกคืน
เล่นทุกวันใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่ของฮิมเป็นเรื่องที่แบบเป็นตัวอย่างที่ดีนะคือมันไม่มีอะไรที่เราไม่พยายามไม่หมายถึงว่าไอ้ตอนที่ร่วงอ่ะไม่ดี ตอนที่ไปดิ้นอ่ะไม่ดี
ไม่ดีอย่าทำตาม
ไอ้ความพยายามเพื่อแบบสิ่งที่เราอยากได้อ่ะ มันจาก2กว่าไป 3.8 มันยากนะแต่คือมันไม่ได้ยากเกินความสามารถของเรา
จริง
ใช่ใช่ต้องพยายามนะครับน้อน
แต่หนูคิดว่ามีสิ่งหนึ่งของขวัญชิ้นหนึ่งที่พี่ฮิมอาจจะดีใจมากแต่ไม่รู้ตัว
นั่น
ก็คือ
เฟเวอร์ใช่ไหม
ใช่ พูดได้ไหม
อุ้ยเรา
คือมันดีใจมากๆนะตอนที่แบบเรารู้ว่า
มีลูก
มีลูก เราไม่เคยคิดว่าเราจะเป็นพ่อคนแล้วอะไรเงี้ยแต่วันที่เฟย์ออกมาแล้วเอ้ยดีใจมากๆเลยเรารู้สึกว่าเราอยากดูแลเขาให้ดีที่สุดนะอะไรอย่างงี้แล้วก็อุ้ยตอนนั้นร้องไห้เลย
กูจะร้องไห้เหมือนกันเนี่ย ดึงซึ้งทำไม
ตอนนั้นร้องไห้เลยคือตอนที่เฟย์ออกมาแล้วผมอุ้มมาครั้งแรกแล้วก็ผมจับหัวใจเฟย์ แล้วเราก็เฮ้ยเป็นโรคหัวใจหรือเปล่าวะเป็นโรคหัวใจหรือเปล่าวะ
เข้าใจ
ผมเป็นไง
เพราะเราเป็น
แล้วเราก็เฮ้ยมันจะส่งยีนหรือเปล่าแล้วผมอธิษฐานร้องไห้เลยบอกพระเจ้าว่าอยากให้เฟย์เป็นนะเราไม่อยากให้สิ่งอะไรที่ไม่ดีจากเราอะตกไปถึงลูก เราก็ร้องไห้เลยแล้วสรุปหมอตรวจอะไรแบบไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นของขวัญที่ดีนะน่ารักมากอยากจะบอกเฟย์ว่าถ้าเหมือนพ่อขนาดนี้เวลาพ่อนอนช่วยนอนตามพ่อด้วยนะครับ
เกือบซึ้งแล้วนะ
เกือบแล้วเกือบแล้วอันนี้ก็คือโตแล้วแบบเรียนมหาลัยแล้วแหละซึ่งบ้านเราก็บอกก่อนแบบเป็นฐานะปานกลางเนาะ ก่อนหน้านั้นแบบมือถืออะไรเงี้ยเราก็จะได้จากแบบมรดกตกทอดไม่เคยแบบไม่เคยได้เป็นของตัวเองเลยตอนแบบมัธยมเขาฮิตเพจเจอร์กันอะไรเงี้ยแบบก็ไม่ได้ไม่ซื้อให้ก็ต้องรอใช้ของแบบต่อจากพี่อะไรเงี้ยพอปีวันเกิดปีหนึ่งของเราตอนมหาลัยอะไรเงี้ยเครื่องมือถือเครื่องเก่ามันก็เต็มที่แล้วแหละเนาะแล้วนี่ก็แบบหยอดแบบโอ๊ยอยากได้เครื่องใหม่อะไรเงี้ยพี่สาวเรา ตอนนั้นนางเพิ่งจะทำงานได้ปี2ปีนางก็แบบว่าซื้อให้แบบใช่ชอบเครื่องไหนให้เลือกเองเลยด้วยไม่ได้แบบว่า ตอนนั้นมันจะมียี่ห้อที่แบบฮิตๆอยู่ไม่กี่อันนี้แบบเครื่องเป็นเครื่องพับได้สีดำอะไรเงี้ย ในความอยากได้ก็คือเกรงใจมากๆนะแบบแต่นางก็แบบไม่เป็นไรซื้อให้อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยแม่ตอนนั้นน่ะเพิ่งจบอะจำได้ว่าสตาร์ทเงินเดือนมันยังไม่สูงนะ
แล้วเครื่อง
โทรศัพท์แพงนะ
หมื่นนะอันนั้นคือหมื่นนะแล้วนี่ก็แบบ
ประทับใจ
พี่สาวของฉัน
ป่ามากเลยอะ
ใช่
แล้วแสดงว่านางต้องเก็บเงินเก่งด้วยนะ
อันเนี้ยมันก็เลยสอนให้เราอะก็ต้องดูแลครอบครัวเหมือนกันแบบรู้สึกว่านางเป็นแบบอย่างที่ดีมากๆในเรื่องนี้
ขออันนี้ขอขัดนิดนึงเครื่องนี้พี่สาวซื้อให้แต่ว่าน้องสาวเอามาส่งข้อความหาผู้ชายในคลิปอะไร
ใช่
ใช่ส่งข้อความผิดไปหาผู้ชาย
ก็ไม่ป่ะยังไงเราก็ต้องเลือกเยลป่ะแบบไม่ได้เราคงไม่ได้เจอกันนะอะไรอย่างเชิดแล้วก็ส่งไปที่เบอร์เขา แต่รู้ตัวทันทีที่กดส่งเลยนะ ก็เลยส่งไปอีกรอบนึงส่งไปอีกรอบนึงว่าเออโทษโทษเมื่อกี้ส่งหาเพื่อน
ก็คือถ้าเกิดคนอื่นใครมีเรื่องอะไรที่แบบเป็นของขวัญที่เราประทับใจรู้สึกมันดีต่อใจ จับฉลากมาได้มีคนให้มาในสถานการณ์ไหนก็แบบมาเมนบอกได้
ถูกต้อง
เขาเรียกว่าอะไรซื้อให้ตัวเองก็ได้
ได้นะเก็บเงินแล้วก็ซื้อให้ตัวเองเป็นของขวัญให้ตัวเองอย่างเงี้ยก็ใจก็มี
เช่นซื้อกุหลาบให้ตัวเอง
ใช่
มีประสบการณ์อะไรที่แบบได้ของแล้วรู้สึกว่ามันบ้งอ่ะมัน fail อะไรอย่างเงี้ยของขวัญแบบไหนก็เมนมาบอกได้
ใช่เอามากินครับก็หน่อยว่าใครแบบบ้งขนาดไหนอยากอ่าน แต่อย่าลืมนะคะของขวัญที่ดีที่สุดคือของขวัญที่ซื้อจากไดสันค่ะ
อันนี้ต้องบอกจริงๆว่าใครที่แบบอยู่ในช่วงเนี้ยเทศกาลปลายปีกำลังจะซื้อของให้ใครหรือซื้อของไปแบบจับฉลากเพราะว่าเมื่อกี้เรามีแชร์ไอเดียหลายอย่าง แต่ว่าไอเดียที่แบบดีอันนึงเลยแล้วคิดว่ามันแบบสุดยอดเป็นไอเดียชั้นเยี่ยมในการซื้อของขวัญก็คือช่วงนี้เป็น Dyson Gifting 2022 มีสินค้า Dyson เยอะแยะที่มันดีเนาะ
Yes.
Dyson Supersonic นี่คือใช้ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย ผมแห้งเร็วมากแล้วก็มาใน packaging ที่สวยหรู อันนี้กับสี Vinca Blue and Rose ซึ่งไม่ได้มีแค่ Dyson Supersonic แต่ก็ยังมี Dyson Airwrap Multi Style ด้วยก็ใครที่แบบอยากให้ของขวัญคนที่แบบชอบเปลี่ยนลุคบ่อยๆ ผมยาวๆทำได้หลายทรงอันนี้ก็คือตอบโจทย์มาก
ทุกสอน
ใช่ ก็คือเป็นสีเดียวกัน สี Vinca Blue and Rose เหมือนกัน แล้วก็เครื่องดูดฝุ่นไร้สาย Dyson V12 Detect Slim Extra อรรถประโยชน์สูงมาก เป็นสีพิเศษของปีนี้ เป็นปีแรกเลยที่แบบเครื่องดูดฝุ่น Dyson เขาผลิตสี limited ออกมา สี Prussian Blue and Bright Copper นะจ๊ะ ดูคอนเทนต์นี้แล้วแบบได้ไอเดียอะไรที่จะไปซื้อของขวัญให้ใครโดยเฉพาะเราแนะนำกันเลยว่าของที่ดีและทุกคนที่ได้ไปประทับใจแน่นอนคือ Dyson นะจ๊ะ
ได้ไปไม่มี fail ค่ะ
จริง เรียกว่าเป็นแบบสุดยอดของขวัญแห่งปีเลย
ใช่
นี่แบบมีสีพิเศษด้วยแล้วก็เป็นของที่มันได้ประโยชน์จริงๆอ่ะ
จริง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 
สวยหรูดูแพง packaging สวยได้ใช้จริงนะ ก็คือรีบไปตำกันเพราะว่าสีใหม่นี้มีเฉพาะปีนี้เท่านั้น
อุ้ยอีก2 เดือนเองสิเดือน2 เดือนนะ
เนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีการส่งของขวัญดีๆ อย่าง Dyson ไปให้ยูทูบเบอร์คนอื่นด้วย ซึ่งไปติดตามเอาแล้วกันว่าเราน่าจะส่งไปให้ใครเกิดไปเห็นคลิปนี้ที่ไหน มีใครที่แบบเอ้ยบอกว่าได้ของขวัญมาจากเราหรืออะไรก็มาเมนบอกกันหน่อยละกันที่สำคัญอย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์ครับผม
แชร์กด subscribe ทุกช่องทางของเราด้วยนะคะ
เย้อันนี้จะเป็นของขวัญที่ดีมากๆสำหรับช่องเราทุกคนนะครับ
นี่แหละคือของขวัญอะไรไม่ต้องส่งอะไรมาหรอกนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ให้เราก็พอดูคลิปเราเยอะก็พอ
ใช่
มาเยอะๆด้วย
ช่วยกันปั่นวิวหน่อย
เขาเรียกว่าเป็นของขวัญที่มีค่าทางจิตใจ
จริง
มันทำให้เราคนทำงานหายเหนื่อยนะ
เป็นกำลังใจ
อีไซพอมาออฟฟิศพี่ก็เปิดนะ แล้วก็เปิดกล้องอยู่ดีก็พูดอีแบมอีแบมด่าหมาที่บ้าน
ด่ามาอีแบมมึงเล่นทิชชู่พังอีแบมบอกไปอย่างนี้นะอีแบม จำได้เลย
อีแบมหายไปไหนอีดอกมันเอาของมากัดอีกแล้ว
ฮิมอ่ะน่าจะได้เพราะฮิมเป็นคนเดียวที่มีประสบการณ์แต่ง
นี่ได้นี่
หักลบกูขาดทุนปะ
ไม่บางที
รู้เปล่าไอ้วันที่คิดเงินอ่ะ เฮ้ยขาดทุนว่ะ
จริงเหรอ
ขาดทุนเขาบอก
อีกอย่างหนึ่งที่ต้องได้คืองานศพ
เดี๋ยวกูจะลุกขึ้นมาใช้เงินเอง
ไม่ว่าใครจะชอบเลี้ยงหมานะคะ ชอบเลี้ยงแมว หรือว่าจะชอบหนู
เลี้ยงหนู
เลี้ยงหนูก็ได้ค่ะ
มีทั้งหมาทั้งแมวและ
หนู
แต่เลี้ยงหนูนี่ไม่ได้เลี้ยงด้วยข้าวนะฮะ
เลี้ยงเหล้า
เลี้ยง
เลี้ยงด้วยยอดข้าว
คาราเบลเลยใช่ไหม บอกแล้วว่าอย่าเต็มคาราเบล เต็มคาราเบลเลยใช่ไหม